สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ นี่นะครับ ถ้าทางช่อง YouTube นะครับ ก็ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้เองนะครับที่เพื่อนๆรับชมอยู่นะครับ SaranromCoinChannel ก็คือช่องหลักนะครับที่ผมทำอยู่ลงคลิปทุกวันนะครับ วันละคลิป สองคลิป แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องสำรองของผมนะครับ ชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่ผมก็พยายามทำคลิปเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะลงอาทิตย์ละคลิปนะครับ เพื่อเลี้ยงเลี้ยงช่องไว้นะครับ เป็นช่องสำรองนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือช่องนี้นะครับ ลงคลิปทุกวันนะครับ หนึ่งถึงสอง คลิป หรือว่าวันไหน ถ้ามียอดวิวดีๆ ก็จะลงคลิปที่สามให้เลยนะครับ เพราะผมทำคลิปไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคานะครับ เน้นว่าส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี นี้เท่านั้นนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้มาแกะกล่องนะครับ ก็วันนี้ทั้งหมด วันนี้นะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ มีกล่องเข้ามาพัสดุส่งมา สี่ ชิ้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นชิ้นที่สามแล้ว ที่ผมจะทำการแกะนะครับ นี่ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกให้ดูก่อน ชิ้นแรกนะครับ มีปีสี่หนึ่ง สามหนึ่ง มีราชบัณฑิต แล้วก็มีออมสินนะครับ ชิ้นแรกส่งมาสี่เหรียญนะครับ สี่สิบ บาท ส่งมา สี่สิบ บาท ก็ได้ไปหลายเท่าตัวเลยนะครับ อันนี้กล่องแรกนะครับ แกะไปแล้ว แล้วก็กล่องที่สอง เหรียญห้าปีสี่หกครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็แกะไปแล้วนะครับ มาดูกล่องนี้กัน กล่องนี้ว่ามีอะไรนะครับ ก็ซื้อจริงแน่นอนครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ตรงตามที่ช่องผมประกาศรับซื้อนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าส่งมาจาก อ่า ส่งมาจากเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ ภาคเหนือเลยนะครับ เชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ เชียงใหม่ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ นี่ร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ ตรงข้ามโลตัส จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ร้านของผมนะครับ มาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เดี๋ยวเสร็จกล่องนี้นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมีกล่องหนึ่ง ไม่มีหลายกล่องส่งมาขายกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแกะกล่องนี้ก่อนนะครับ มาดูกันก่อนว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ที่ เอฟ ซี ให้ความไว้วางใจนะครับ ส่งมาขายกับ SaranromCoinChannel นะครับ นะครับ ก็รายการรับซื้อนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะทำคลิปไว้ในช่อง YouTube ของผมแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้ดูคลิป ไม่มีเวลาดูคลิปก็แอดไลน์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม ผมจะส่งรายการรับซื้อให้นะครับ นี่นะครับ อันนี้หมดแล้วนะครับ อยู่ในกล่อง กล่องสบู่ยี่ห้อนี้นะครับ มาหอมมาเลยนะครับ กล่องนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้โห โคตรพีคเลยครับเพื่อนๆ ใส่นี้มาแล้วใส่นี้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรอีกอยู่ในนี้นะครับ <laughs> ก็แปลกใหม่นะครับ ผมไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ ใส่ซองแบบนี้มานะครับ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะครับเพื่อนๆ อืม ก็มาดูกันนะครับ รีวิวสนุกๆนะครับ ขำๆ แต่ว่าได้สาระนะครับเพื่อนๆ น่า ข้างนอก ขอ ขอนอกเรื่องนิดนึง ข้างนอก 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 พอเปิดกล่องพัสดุมาเป็นกลิ่นอันนี้นะครับเพื่อนๆ แต่พอ พอแกะตัวนี้ออกมานะครับ พอแกะตัวนี้ออกมา ไหนละ พอแกะตัวนี้เป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> กลิ่นฉุนๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย เนี่ยครับ อันนี้ก็มี เดี๋ยวนะครับ มาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมตรวจ ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ เหรียญตัวนี้ถ้าตรงตามที่ตกลงกันนะครับ ก็ผมก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารสีเขียวตัวนี้นะครับ อันนี้คือทำถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือพยายามเขียนรายละเอียดใส่มาในเหรียญที่ ที่ ที่ส่งมาขายเลยนะครับ ก็คือเลขที่บัญชีเบอร์โทรติดต่อนะครับ ชื่ออะไรให้ครบถ้วนเลยนะครับ ส่งแนบมาเลย เพราะว่าเวลาผมตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะได้โอนเงินกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องไปค้นในไลน์ที่ว่าเราพูดคุยกันนะครับ ว่า ว่า ว่าเป็นของท่านไหนอะไรแบบนี้ครับนะครับ ก็จะทำให้ท่านได้รับเงินเร็วยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ กล่องนี้ อ้าว เห็นแล้ว เพื่อนๆเห็นแล้ว นี่นะครับ สองเหรียญ นี่นะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าปีสามหนึ่งน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ น่าจะไม่เหมือนกันนะครับ เหรียญถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เพื่อนๆ แต่ผมอะ ผม ผมดู ผมดูออกนะครับ ถ้ามาไม่หงายมาแบบเนี้ย ถ้ามาแบบเนี้ย ผมว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นสามหนึ่งคือเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆ ก็จากประสบการณ์ที่ว่าคุกคีกับเหรียญมาเป็นเวลานานนะครับ นี่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เหรียญนี้ส่งมาสองเหรียญนะครับ สิบ บาทปีสี่หนึ่งนะครับ รับซื้อเหรียญละเจ็ดสิบนะครับ เพื่อนๆ เจ็ดสิบ พอแง้มมาเหรียญนี้ คนละเรื่องเลยนะครับ เพื่อนๆ เหรียญนี้เจ็ดร้อยเลยนะครับ เหรียญสิบ บาทปีสามหนึ่งนะครับ ดูที่ปีพศอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ สี่หนึ่ง สามหนึ่ง ทางช่องผมประกาศรับซื้อนะครับ ปีที่แล้ว สามหนึ่ง อ่ะ เพราะช่องผมรับซื้ออยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่ใช่ราคาสูงลิบลิ่วนะครับคือที่ผมปรับราคาก็คือเพื่อผมต้องการจะซื้อเหรียญจริงๆอยากให้เพื่อนๆส่งมาขายช่องผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีลูกค้าสั่งกันมาเยอะนะครับผมอาจจะได้กำไรสามหนึ่งเหรียญหนึ่งอ่ะอาจจะได้กำไรร้อย ไม่เกินร้อยห้าสิบแน่นอนนะครับ สามหนึ่งอ่ะนะครับเพราะว่าแต่ผมต้องการหาเหรียญมาเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลองเปรียบเทียบดูได้นะครับกับช่องอื่นๆที่รับซื้อนะครับว่าซื้อสามหนึ่งเหรียญละเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ของผมนี่ก็ส่งมาขายก่อนหน้านี้ก็มีนะครับอันนี้กล่องที่สองเหรียญนะครับ สามหนึ่ง นี่นะครับ ของวันนี้นะครับ ของท่านนี้นะครับสองเหรียญแล้วก็เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็มีมีมาอีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้คลิปผมทำวันเดียวกันนะครับแต่อาจจะเผยแพร่คนละวันนะครับนี่ก็สามหนึ่งได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ วันนี้วันเดียวนะครับผมได้สามหนึ่งสองเหรียญ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ไม่ ไม่มีอะไรมากนะครับดูที่ปีพศนะครับนี่นะครับสี่หนึ่ง เหรียญละเจ็ดสิบ สามหนึ่งเหรียญละเจ็ดร้อยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆมีพอใจในราคาที่ทางช่องผมเสนอให้ไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถส่งมาขายได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาได้นะครับ ทำไมต้องส่งมาประเมินราคานะครับเพราะว่าผมต้องดูสภาพเหรียญด้วยนะครับถ้า มันชำรุดเนี่ยครับเหมือนหน้าพระพักโดนเจียด้านหลังโดนเจียเป็นรอยชำรุดเนี่ย แน่นอนไม่ถึงเจ็ดร้อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเป็นสภาพสวยเพื่อนๆก็ได้มากกว่าเจ็ดร้อยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ทำไมต้องส่งมาประเมินราคาก็คือนี่แหละครับต้องส่งรูปเหรียญมานะครับเน้นส่งมาทางไลน์นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มารีวิวแกะ กล่องพัสดุให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องที่สามแล้วเดี๋ยวจะแกะกล่องที่สี่แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่า คลิปอาจจะ อัพอัพโหลดคนละวันกันนะครับเพราะว่าผมก็ทยอยปล่อยคลิปวันละคลิปสองคลิปนะครับถ้าปล่อยเยอะเกินเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่ไม่ดูช่องผม <laughs> พูดเล่นนะครับก็ส่งรูปเหรียญมาขายได้นะครับนี่นะครับสาระความรู้เรื่องเหรียญแล้วก็ซื้อจริงๆสร้างรายได้ให้ให้กับเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ สามหนึ่ง อันนี้เจ็ดร้อย สี่หนึ่งอันนี้เจ็ดสิบนะครับขอไม่ดราม่าเรื่องซื้อถูกซื้อแพงนะครับ ขอเป็น พอใจที่จะขายก็ขายนะครับเพื่อนๆนี่นะครับขอขออาจจะคำพูดไม่สวยงามแต่ก็คือมีความหมายแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆพอใจที่จะขายในราคาที่ผมรับซื้อผมยินดีรับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าคิดว่าราคาน้อยเกินไปก็ไม่เป็นไรครับลองไปเสนอช่องอื่นๆหรือเพื่อนๆลองไปขายเองในกลุ่มซื้อขายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายไม่มีที่จะขาย ช่องไหนก็ไม่รับซื้อส่งมาขายช่องผมได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม ซื้อจริงแน่นอนนะครับดูจากการรีวิวที่ เอฟ ซี ส่งมาขายเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆสังเกตก่อนใช้ดูก่อนใช้นะครับ ได้เงินทอนมาก็ดูนะครับ ก่อนจะจ่ายเงินก็ดูสักนิดนึง นี่นะครับ ถ้าเหรียญมาแบบนี้เพื่อนๆพลิกดูสักนิดนึง ถ้าเป็นปีพศที่ทางช่องประกาศรับซื้อเพื่อนๆได้เงินเพิ่มมูลค่าแน่นอนนะครับ จาก สิบ บาทเป็น เจ็ดร้อย จาก สิบ บาทเป็น เจ็ดสิบ นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ ดูก่อนใช้คำนิยามนี้ใช้ได้ตลอดครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ